สนับสนุนโดยโอเลเมนโซลูชั่น
กลับมาแล้วนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับ E-news by daradaily นะคะช่วงนี้คุณผู้ชมคะก่อนจะเมาส์ข่าวกันนะคะทักทายกันนิดนึงนะคะเปิดมาเจอหน้าซีแนมนะคะเห็นว่าหน้าแนมเหงาๆแบบนี้ไม่อยากให้เหงานะคะต้องส่ง SMS เข้ามาค่ะ 4221839 ส่งเข้ามานะคะมีอะไรคับอกคับใจถามมาค่ะดิฉันรีบไปหาคำตอบมาให้เลยนะคะเบอร์นี้นะคะอย่ากดเบอร์อื่น 4221839 ว่าแล้วมาลุยข่าวกันต่อเลยดีกว่าค่ะเรื่องราวเรื่องนี้นะคะเป็นของสาวคนนี้นะคะสาวหน้าสดแพทณปภานะคะหลังจากที่เลิกลากันไปกับไฮโซหนุ่มฮิมนะคะก็เรียกว่าไม่ค่อยมีข่าวเรื่องหนุ่มๆออกมาให้เห็นเลยแต่ตรงกันข้ามนะคะฝ่ายชายล่าสุดมีภาพหลุดนะแอบควงนางแบบสาวบีนามทิพย์นะคะที่เพิ่งประกาศว่าคุณบีเนี่ยห่างจากอดีตคนรักเก่าอย่างคุณเคลลี่ได้ไม่นานนี่เองล่าสุดก็มีภาพหลุดอีกแล้วว่าไปเที่ยวสวนสนุกกัน เหมือนภาพเนี่ยจะไปตอกย้ำความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่ๆเลยนะคะเหยี่ยวข่าวของเราค่ะไปเจอไปปะไปเจอน้องแพทณปภาก็เลยต้องไปถามเรื่องนี้สักหน่อยว่ารู้สึกยังไงแล้วก็ขออัปเดตว่าเป็นยังไงเรื่องราวเกี่ยวกับศัลยกรรมที่ว่าน้องหน้าสดเนี่ยเป็นยังไงอัปเดตให้ฟังนิดนึงนะจ๊ะ
ความรักช่วงนี้เป็นไงบ้างครับหลังจากห่างกับพี่ไฮโซ
หลังจากที่ห่างกันไปก็ยัง still โสดค่ะ ก็ประกาศเลยหนุ่มคนไหนว่างก็ติดต่อได้นะคะ
แล้วมีคนเข้ามาคุยบ้างไหมคะ
มีก็มีบ้างค่ะ ก็มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่า มันยังไม่ใช่ถึงขนาดจะแบบคุยกันยาวอะไรเงี้ย ก็พักใจพักใจ พูดตรงๆยังค่ะ ก็เลยกลายเป็นอยู่ในช่วงแบบว่า ทำตัวสวยเพื่อความโสดไปก่อน
พี่คิมตอนนี้เราก็ติดต่อกันไหมครับ
ไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่วันสุดท้ายที่คุยกันล่าสุดตอนนั้นนับจนถึงวันนี้ก็ไม่มีการคุยกันอีกเลยค่ะ
เห็นเขาไปเล่นเครื่องเล่นกับพี่บีแล้วเป็นไงบ้าง
อันนั้นก็เป็นส่วนของเขานะคะ คืออย่างที่แพทบอกเรา ทุกอย่างมันจบไปแล้วค่ะ เราขาดกันไปแล้วนับตั้งแต่วันนั้น ก็ในส่วนของเขาก็เขาจะใช้ชีวิตกันยังไง ก็เป็นเรื่องของเขา ส่วนแพทก็ใช้ชีวิตแบบแพทไปก่อนดีที่สุด
จะเห็นหน้าแพทเปลี่ยนแปลงไป
ไม่นะคะก็ ที่คงจะเปลี่ยนแปลงไม่อ้วนขึ้นก็ผอมลง แต่ตอนนี้อ้วนขึ้นมา2 โล กินเยอะไปหน่อยมั่นใจในตัวเองเยอะไปหน่อยว่าแบบระบบเผาผลาญดีอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเห็นแก้มป่องหน่อยแต่ว่าอีกสักพักเดี๋ยวก็ผอมค่ะ เรามีเลเซอร์แล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ไปหาหมอขึ้นเขียง
แน่นอนยืนยันนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าใครที่ไหนนะคะ บอกว่าแพทไปคลินิกนู้นคลินิกนี้ขอยืนยันว่าคลินิกเดียวที่แพทเข้าตอนนี้ก็เป็นคลินิกตัวเอง และเห็นได้ทุกอาทิตย์ด้วยไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ศัลยกรรมแน่นอนค่ะ หน้าที่เห็นเล็กบ้างอ้วนบ้างก็เป็นสภาพไขมันที่เพิ่มขึ้นลดลง แล้วก็ความเอาใจใส่ ถ้าสมมติว่าช่วงไหนแพทกินน้อยด้วยเข้าคลินิกบ่อยอะไรเงี้ยทำเลเซอร์บ่อยก็ค่อนข้างที่จะผอมหน่อย
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมตาสองตาของดิฉันคุณผู้ชมยืนยันไหมน้องบอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะแค่บอกว่าอ้วนขึ้นมา2 โลน้องแพท พี่ทั้งผอมลงอ้วนขึ้นทำไมบางอย่างมันไม่เพิ่มขึ้นสวยขึ้นแบบน้องบ้างอารมณ์เสียแล้วน้องก็ฝากบอกด้วยนะคะว่าคลินิกไหนที่บอกว่าแพทเดินเข้าเดินออกเนี่ยนะคะไม่มีแน่นอนเพราะตอนนี้น้องแพทเขาเดินเข้าคลินิกตัวเองอย่างเดียวตอนนี้ก็มีเลเซอร์แล้วดูหน้ามันก็จะสวยเข้าที่เองว่างๆเดี๋ยวจะไปใช้บริการบ้างนะจ๊ะจะได้สวยใสธรรมชาติอย่างน้องแพทณปภานะจ๊ะ ฮ่าส่วนเรื่องของหนุ่มฮีมหนุ่มฮีเขาบอกเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะเพราะว่าแพทตอนนี้โสดสนิทไม่มีใครจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้คุยกันหลังจากที่เลิกลากันไปตอนนั้นเลยนะคะเคลียร์สำหรับเรื่องราวของแพทนะคะ มาเมาส์กันต่อเลยดีกว่าค่ะข่าวนี้นะคะเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีภาพหลุดคู่กันบ่อยๆเลยจนใครๆก็คิดว่านักร้องหนุ่มไม้พี่รัฐเนี่ยจะแบบกำลังกุ๊กกิ๊กคบหาดูใจกับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างน้องวิววรรณรสหรือเปล่าแต่ทว่าค่ะเหยี่ยวข่าวของเราเนี่ยนะคะไปถามสาววิวถึงความสัมพันธ์กับคุณไม้เนี่ยนะคะสาววิวกลับพูดว่าด้วยอารมณ์สุดเซ็งด้วยนะตอนนี้ มันห่างกันไปแล้วค่ะพี่อ้าวงานนี้นะสิคะก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในทั้งคู่เขามีใจกันหรือเปล่าทำไมสาววิวต้องออกมาบอกแบบเซ็งๆและเห็นมีคนบอกว่าหนุ่มไม้เนี่ยนะคะแอบควงสาวไปเดินเล่นแถวคริสตัลดีไซน์ซะงั้นเลยอย่างนี้เนี่ยนะคะเราต้องไปถามหนุ่มไม้นะคะเรื่องราวนี้ออกมาเคลียร์ด่วนเลยค่ะ
โอเคล่าสุดวิวบอกว่าห่างๆกับไม้แล้วจริงๆแล้วในส่วนของไม้ยังไงครับผม
ฮะห่าง
ครับใช่บอกห่างความสัมพันธ์
มันก็ห่างตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะผมว่าครับผมฮะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วคือก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วใช่ไหมฮะ
จริงๆตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ค่อยได้คุยกันนะฮะจริงๆถ้าพูดตามตรงก็คือไม่เคยโทรหาเลยมากกว่าครับ
จริงๆแล้วกับวิวความสัมพันธ์เราก็เป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับผมแต่ว่าอาจจะมีภาพหลุดเยอะซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับไมค์นะที่มีภาพหลุดกับคนแค่คนเดียวนะฮะ
ล่าสุดเห็นมีไปควงสาวนอกวงการที่ Crystal Design
Crystal Design คืออะไร CDC
CDC
CDC ไมค์จะไปที่นั่นบ่อยนะแต่ว่าไมค์ก็ไปกับเพื่อนๆนะครับผม
มีสาวๆอะไรอย่างงี้ไหม
นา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 ไม่ครับผมไม่มีสาวๆฮะไปกับเพื่อน
แสดงว่า ตอนนี้โสด
ใช่คืออย่าง CDC เวลาไปเนี่ยไมค์จะไปทำงานที่สตูดิโอมาแล้วก็จะไปกับพวกโปรดิวเซอร์หรือคนทำงานนะครับผมซึ่งสาวก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นหนึ่งใน staff หรือว่าแฟนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราขอกลับมาเรื่องของวิวหน่อยได้ไหมครับเขาบอกว่าวิวขี้วีนไปไหมเลยเหวี่ยงเลยดีกว่า
ได้ครับ วีนไอ้
เออบอกขี้วีนขี้
วิววีนน่ะเหรอฮะเป็นไปไม่ได้ครับผม
วิว ครับ
คือถ้าให้พูด รูปลักษณ์ลักษณะของเขานะฮะนิสัยของเขาคือคนไม่ใช่คนวีนเขาเป็นคนที่ เหมือนกับว่า เข้าใจโลกอะครับผมซึ่งไมค์คิดว่าเขาไม่ใช่คนวีนอย่างนั้นแน่นอน100%แล้วก็เขาเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะครับผม
ทีมงานคะ ช่วยหยุดภาพที่ไมค์เต้นเมื่อกี้ก่อนได้ไหมเราทวยใจเจ๊จริงๆอ่ะหนุ่มไม้เอามาเคลียร์ก่อนอื่นเลยว่าเรื่องราวกับหนุ่มสาววิวเขาบอกว่าไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาตั้งนานแล้วไม่มีทางไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะแต่หลายๆคนนะเข้าใจกันไปเองว่ามีภาพหลุดนะส่วนเรื่องที่บอกว่าน้องวิวเนี่ยชอบไปวีนใส่เพื่อนของไม้เขาบอกไม่มีทางเพราะวิวเนี่ยเป็นคนที่โดยส่วนตัวไม่ได้มีนิสัยแบบนั้นแล้วก็ไม่มีทางไปวีนใส่เพื่อนอย่างแน่นอนแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเห็นสาวไป CDC ไหมบอกเอา no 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 มีแต่หนุ่มๆสงสัยจะเป็นผู้ชายใส่วิกแล้วแหละถ้ามีข่าวมาอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊ต้องไปถามไม้ใหม่แล้วนะคะว่ายังไงที่ผมยาวๆผู้ชายใส่วิกหรือเปล่านะคะเอาไม้เคลียร์ทุกประเด็นข้อนะคะกระจ่างแล้วนะคะมาแซ่บกันที่อีกข่าวหนึ่งเลยข่าวนี้แซ่บแซ่บจริงๆเรียกว่าตอนนี้คนในวงการบันเทิงนะมักจะเป็นแบบกรณีกันบ่อยๆเขาเรียกว่าศึกเกาเหลาเกาเหลาชามนี้ชามโตอีกแล้วค่ะก็เรียกว่าตกอกตกใจกันเลยนะคะนักแสดงสาวนาตาลีเดวิสค่ะเขาได้ขึ้นในข้อความทวิตเตอร์ของเขานะคะไปยังนางเอกสาววิกหมอชิดนั่นเองสาวขวัญอุสามณีด้วยข้อความทำนองว่าสาวขวัญเนี่ยนะคะหึงหวงแฟนหนุ่มนั่นคือครูสอนขี่ม้าที่มีนามว่าหมวดบีนเนี่ยมากจนเกินไปแต่แค่นั้นยังไม่พอนะคะยังมีกระแสข่าวมาว่านางเอกขวัญเนี่ยนะคะไม่พอใจขั้นรุนแรงมากถึงขั้นไปกระชากแขนสาวนาตาลีเฮ้ยลีนาตาลีว่าไงอะทำไมอะทำนี้ได้ไงอย่างนี้นะ <laughs> รุนแรงมากเลยทีเดียวอย่างนี้เรื่องราวนี้มันเกิดเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยอย่างนี้เราต้องไปฟังนาตาลีเคลียร์ถึงเรื่องราวว่าเกิดขึ้นได้ไงเรื่องจริงหรือเปล่าจ๊ะนาตาลี
มีคุยอะไรกันจริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจอกันแบบตัวตัวอย่างนี้ ก็คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ คือเราอะมีธุระที่เราจะต้องคุยกับ พี่เขาแล้วก็คือธุระคือเป็นพี่น้องกันมานานมากแล้วตั้งแต่อยู่สมัยแบบม.3ขี่ม้าด้วยกันเลย
เขาโทรมาเขาดีแล้วเขาเหลือเขาใส่เรามาเลย
<laughs> ก็ไม่ค่อยดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เขาเป็นน้องก็ไม่เป็นไรค่ะจริงๆงงมากกว่างงคือไม่โกรธไม่มีอารมณ์อะไรเลยแต่ว่าแค่งงตกใจเป็นพี่น้องกันจริงๆจริงจริง
เป็นพี่น้องกันจริง
จริงนะคะก็ไม่น่ามีอะไรต้องกลัวอะไร อ่านค่ะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะเฉยๆเขาเป็นน้องเด็กเด็กกว่าไม่เป็นไร
คือเราก็ปล่อยไป
ปล่อยไป ไม่โกรธคือไม่ได้มีความรู้สึกโกรธนะแต่ที่มันรู้สึกแบบ ตัวสั่นมากเพราะตกใจงง ไม่คิดว่าจะแบบเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ คือไม่ได้เกาเหลาไม่ได้ไม่ชอบหรืออะไรนะแต่คือแค่แต่เขาอาจจะยังเด็กแหละคืออาจจะด้วยอารมณ์หรืออะไรหลายๆอย่างก็อาจจะทำให้ไม่ ทำอะไรแบบยังเกินที่เขาจะคิดอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรไม่โกรธไม่โกรธ
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
มีโกรธมีโกรธมีโกรธนาตาลีบอกว่าไม่โกรธนะเคลียร์ก็บอกว่าเอาไม่ได้เจอ แต่ก็ไม่ได้คือมีการโทรมากันเหมือนมีการโทรวินกันอะไรแบบนี้นาตาลีก็บอกว่าตัวสั่นตัวสั่นนี่ไม่ได้โกรธนะตกใจ <laughs> ซึ่งบอกเขาไม่ได้โกรธไม่ได้ทั้งสิ้นแหละเพราะจริงๆแล้วส่วนตัวน่ะนาตาลีเขารู้จักกับหมวดบีมาตั้งนานแล้วตั้งยังเป็นเด็กๆอยู่เลย แล้วตอนนั้นอาจจะแบบว่าโทรคุยกันเรื่องทั่วไป เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรเพราะว่าน้องเขาคงยังเด็กทำอะไรที่ไม่คาดคิดไป ก็ต้องมาจับตาดูสองคนนี้นะว่าจะเกิดเกาเหลาจริงหรือเปล่าหรือ มีอีเวนต์ให้ตอบคำถามกันไปนั่นเองนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาอัปเดต Engineers นะจ๊ะมีโกรธมีโกรธ
ขอขอบคุณโอเลเมนโซลูชั่น